เมื่อบุคคลมาใช้โยนิโสมนสิการกำหนดพิจารณา อย่างนี้แล้วการดำรงชีวิตมันก็ต้องเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็ปราศจากโทษ มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ ชื่อว่าเป็นผู้ทำชีวิต ไม่ให้เป็นหมัน ชีวิตอันนี้ เมื่อเรา ใช้ทำในสิ่งที่ ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น มันก็เป็นการพอกพูนบุญกุศล ให้มากขึ้นโดยลำดับ ให้คิดเสียว่า เราเกิดมาในโลกนี้มาสร้างบุญสร้างกุศล เพราะเท่าที่เราสร้างมาแล้วแต่ก่อนนั้นมันยังไม่มากยังไม่เต็ม เพราะว่าสร้างบุญกุศลยังไม่เต็มนั่นแหละถึงจ้องได้มาเกิดในโลกนี้อีก แต่ก็ยังดีบุญกุศลยังส่งให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ ก็ให้คิดถึงตัวเองอย่างนี้ ถ้าหากว่าตนมีบาปติดตัวมาแล้วตนจะไม่ได้ไม่เกิดเป็นมนุษย์นี่เลย จะไปเกิดเป็นอย่างอื่นไป เป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อบุญกุศล นำมาเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมามีอวัยวะร่างกายครบถ้วนอย่างนี้แล้ว เอาบางคนสะบัดลืมตัวไป ไม่ได้สำรวมจิตใจตัวเอง ไม่ได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต ไปคบคนพาลเป็นมิตรเป็นสหาย คนพาลเขาก็ชักชวนให้ทำแต่กรรมอันชั่ว ไม่ได้ชักชวนให้ทำกุศลคุณงามความดี ชีวิตของผู้นั้นก็เลยอับเฉาลง เหมือนพระจันทร์ข้างแรม นี่เป็นอย่างนั้นเด้ชีวิตของคนเรานี่นะ ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาคนเดียวอยู่คนเดียวอ่ะ เราเกิดมาอยู่ในที่แวดล้อมของคนหมู่มาก มีทั้งคนดีมีทั้งคนชั่ว ถ้าผู้มีปัญญาแล้วก็จะต้องเลือกคบหาสมาคมแต่คนดี คนใดชั่วเราอ่านดูแล้วพิจารณาดูแล้วคนนี้เป็นคนชั่วจริง ก็เว้นไม่คบหาสมาคม ถ้าทำได้อย่างนี้ มันชีวิตของตนก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอน เพราะว่าธรรมดาคนดีนี่ เขาจะไม่ชักชวนไปทำความชั่วเลย